วันนี้ค่ะเราจะพาไปส่องประวัติของกุ๊กกิ๊กมรกตนะคะหวานใจคนสวยของแบงค์แคลชค่ะหลังจากที่สาวนานาไรบีนาค่ะออกมาเปิดวาร์ปให้นั่นเองค่ะแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยทำเอาโซเชียลแตกตื่นอยู่ไม่น้อยนะคะหลังจากที่นักร้องหนุ่มอย่างแบงค์ปรีติหรือว่าแบงค์แคลชค่ะมีการออกมาโพสต์ภาพจับมือกับสาวปริศนานะคะที่มีการสวมแหวนเพชรบนนิ้วนางข้างซ้ายค่ะอีกทั้งเพื่อนสาวอย่างนานาไรบีนาเองเนี่ยก็คอมเมนต์ด้วยนะคะว่า follow อยู่คนเดียวเลยนะยินดีด้วยเพื่อนหลายคนก็โอ้โหคิดไปต่างๆนานาเลยค่ะแน่นอนว่าพากันหาวาร์ปสาวคนดังกล่าวแล้วก็สงสัยหนักมากๆเลยว่าเธอคนดังกล่าวนี้เนี่ยหวานใจตัวจริงของหนุ่มแบงค์จริงๆหรือเปล่าหรือยังไงกันแน่ค่ะกระทั่งหนุ่มแบงค์นะคะได้มีการออกมาชี้แจงค่ะบอกว่าเรื่องแฟนเนี่ยก็เป็นไปตามนั้นนะครับพี่นานาเขาบอกว่านานารู้โลกรู้ครับก็4ปีแล้วแฟนเพลงหลายคนก็ทราบกันดีแต่บางคนก็ไม่ทราบก็ประมาณนั้นแหละครบรอบ4ปีเดือนสิงหาคมพอดีแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดใช้ชีวิตตามธรรมชาติอย่างเงี้ยนะคะหลายๆคนก็รู้หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ค่ะก็ไม่เห็นต้องป่าวประกาศอะไรเพียงแต่รู้สึกว่ามัน4ปีแล้วก็ต้องให้เกียรติเขาบ้างครบรอบ4ปีพอดีก็แค่นั้นเองแน่นอนค่ะว่าหลายคนก็อยากจะรู้นะคะว่าสาวคนดังกล่าวเนี่ยคือใครกันแน่หวานใจของแบงค์คือใครกันแน่ค่ะถือได้ว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ ต้องบอกว่าเป็นสาวสวยที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะนั่นก็คือเธอชื่อว่ากุ๊กกิ๊กมรกตพูนผลค่ะเกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2530 นะคะปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่าเธอมีอายุ 36 ปีแล้วค่ะภูมิลำเนาเดิมนะคะเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะจบการศึกษาจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวกุ๊กกิ๊กเนี่ยเคยผ่านโอ้โหเวทีประกวดนางงามจนได้รับตำแหน่งธิดาแรงงานปี 2555 พร้อมด้วยรางวัลอื่นๆอีกมากมายค่ะอีก2รางวัลนะคะได้แก่ธิดาบุคลิกภาพดีแล้วก็ธิดาผิวเนียนค่ะนอกจากนี้นะคะเธอเองยังเคยประกวด Miss Thailand Universe 2010 ด้วยค่ะจนเข้าไปถึงรอบ 44 คนสุดท้ายด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวค่ะแล้วก็แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการกับบทบาทนางเอกใหม่นางเอกแบบหน้าใหม่นะคะในเรื่องคู่ซี้ผีมือปราบค่ะประกบคู่กับพระเอกซุปตาอย่างติ๊กเจษฎาพรผลดีค่ะจนเธอเองเนี่ยขึ้นแท่นเป็นนางเอกน้องใหม่ของช่อง Workpoint ในขณะนั้นเลยนะคะรวมถึงเธอเองมีผลงานถ่ายแบบตามมาด้วยค่ะปัจจุบันเนี่ยเธอเองได้มีการห่างหายจากงานแสดงไปพักใหญ่ๆแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังคงมีการอัปเดตชีวิตรวมถึงไลฟ์สไตล์ผ่านทางช่องทางแบบโซเชียลมีเดียต่างๆให้กับแฟนๆได้ติดตามอยู่เสมอเลยค่ะ